ฮัลโหลจะจอกราบสบายดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่คอยบาเวจากช่องสายแจก5แสนชาวนะครับอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผู้ชม วันนี้นะครับ ผมก็ มารีวิวกิจกรรมใหม่ พูดอะไรวะงง <laughs> วันนี้นะครับ Free Fire ได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผู้ชมนะก็ ใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผู้ชม
Good GM นะครับเว็บเติมเกมออนไลน์นะครับที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยนะครับในเว็บนี้นะครับก็จะมี บัตรการีน่าเชลนะขายบัตรการีน่าเซลแล้วก็เติมเกมออนไลน์นะครับทุกคนแล้วก็จะมีสุ่มเพชรฟรีไฟสุ่มบัตรการีน่าเซลสุ่มบัตรทูมันนี่นะครับแล้วก็ของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะครับในเว็บนี้ แล้วก็วิธีโอนเงินนะครับวิธีโอนเงินเข้าเว็บนะครับโอนผ่าน True Wallet หรือว่ากล่องของขวัญนะครับทุกคนแล้วก็เติมผ่าน True Money นี่ครับเบอร์ wallet นะครับผมแนะนำให้โอนผ่าน True Wallet นะครับทุกคนนะครับนี่นะครับผมก็จะมาโอนนะครับ100 บาทนะครับเข้ากับ เว็บนะนี่ครับเลขอ้างอิงนะครับเลขทำรายการนะครับเราเอาเลขตรงนี้นะครับไปกรอกนะครับทุกคนนะนี่เลยนะฮะเราก็มากรอกตรงนี้นะครับกรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเว็บนี้นะครับสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับเพชรจะเข้าเกมทันทีเลยนะครับในเมื่อเราสุ่มเสร็จปุ๊บเพชรเข้าเกมทันทีเลยครับ
อะไรเอ่ยนี่ อ๋อ เอาเฮ้ย เดี๋ยว ผมได้โทเค็นแล้วทำไมผมแลกของพวกนี้ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะผมมีแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผู้ชม เอาเป็นว่าผม แลกไม่ได้ เอ้ย อะไรเนี่ย ขอเข้าดูหน่อย ฮัลโหล เงียบคลิป กิจกรรมใหม่ของเรานั่นเองนะครับผู้ชมนะนี่เลยนะครับผู้ชม ก็ กิจกรรมนะครับสอนหาโทเค็นนะฮะเราต้องนำโทเค็นนะครับมาแลกของรางวัลได้ที่นี่ นะครับผู้ชมนะในนี้ก็จะมีโอ้โหกระทะโคตรเท่ทุกคน กระทะบิ๊ก แลมโบ บิ๊กแลมโบนะฮะกระทะบิ๊กแลมโบเฮ้ย นี่ โคตรเท่ครับทุกคนถือได้ด้วย นี่ แล้วก็ชุดนะฮะโอ้โห ชุดนี้ อย่างเท่ฮะทรงผมเท่มากนะชุดนี้ ก็ใช้80โทเค็นนะฮะ ชุดผู้หญิงนี้ก็80โทเค็นเหมือนกันแล้วก็ กระเป๋าครับทุกคนนี่ โคตรเท่ กระเป๋า สวิกสแว็กเกอร์ หรือเปล่า อันนี้ไซส์30โทเค็นนะฮะแล้วก็ร่มชูชีพนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่15โทเค็นนะฮะ แล้วก็เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหมีชุดนี้ด้วยทุกคน ดูดิ น่าจะเป็นของที่ผมมีแล้วนะฮะอยู่ข้างล่าง นะครับ แล้วก็ นี่ครับชุดผู้ชายตัวนี้ชุดนี้ เฮ้ย เอาว่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปสุ่มโทเค็นนะครับกิจกรรมนี้นะครับจะมาตั้งแต่วันที่20จนถึงวันที่31เวลาเที่ยงคืนนี้ฮะ เป็นแฟชั่นสุดจี๊ด นะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะ ไปสุ่มนะในร้านค้านะครับทุกคน เอ้ยอะไรเนี่ยอาวุธใหม่ ลดราคาเหรออะไร จาก500อ๋อลดราคา ขายไม่ออกเหรอถึงลดราคาครับ ขายไม่ออกเหรอ กล่องละ25เพชรนะครับผู้ชมนะ ผมจะจัดไปสัก10กล่องนะฮะ ส่วนลดผมก็ไม่มี จะไปครับ เปิด โอ้โห5ขอหน่อย เฮ้ย ได้ล่ม ได้โปรไฟล์เป็นรูปทองด้วยเหรอเนี่ย ช่อยทองใช่ไหม ว้าว จัดอีกหนึ่งทีครับเผื่อผมได้ โอเคครับผม ได้มากี่โทเค็นวะเนี่ย26โทเค็น ผมก็แลกอะไรไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเพชรผมหมด ช่วงนี้แบบงบหมดนะฮะงบน้อยมากนะทุกคนนะ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เติมใหม่ นะฮะ วันนี้มันดึกแล้วนะครับทุกผู้ชมนะแล้วก็สำหรับชุดนี้นะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในราคา700น่า700เพชรนะฮะทุกคน ก็บางคนงงๆกับธรรมดา มีคนเข้ามาด่าผมด้วยนะทุกคน คือเรากดแบบพิเศษนะฮะ แบบพิเศษเนี่ยเรากดเราจะได้ของฝั่งขวามือด้วย นะครับผู้ชมนะ ให้เข้าใจตรงกันนะ ของที่เราไม่ได้เลือกมาน่ะ เราสามารถได้ นะครับผู้ชมนะ และของที่เราเลือกมาเราก็ได้ด้วยถ้าเรากดพิเศษนะเพราะว่านั่นคือโบนัส ถ้าเกิดว่า เรากดธรรมดา เราได้แค่ฝั่งซ้ายนะทุกคน ฝั่งขวาเราจะไม่ได้นะครับให้เข้าใจตรงกันด้วยนะครับ อย่าเข้าใจผิดล่ะ สำหรับ skin นี้ก็เก็บโทเค็นไปเรื่อยๆนะครับ เก็บโทเค็นไปเรื่อย สำหรับของรางวัลนะครับสำหรับสายฟรีนะฮะ การแข่งขันนะครับ ซิงทะยานฝนซิงทะยานฝน ตลอดช่วง 23 นะฮะจนถึงวันที่ 3 ว้าว เราจะรับโทเค็น FF เราจะรับโทเค็น F นะฮะทุกคน ใช่ไหม แล้วก็ชุดแล้วก็ร่มชูชีพใช่ไหม แล้วก็กระเป๋าหรือเข็มขัดไม่แน่ใจนะครับผู้ชม และวันที่ 26 นะฮะรับโปรไฟล์กับ AirBot นะฮะล็อกอิน 7 วันนะครับผู้ชม และก็ วันที่ 31 นะฮะ วันที่ 31 เดือนหน้าเหรอ เล่น 5เล่น 5 มัน เล่น 5 เกมนะ เราก็รับ skin ปืน skin กระเป๋านะฮะแล้วก็ วันที่ 2โอ้ วันที่ 2นะครับเราก็จะรับ skin ของตัวนาค ใช่ไหม แล้วก็วันที่ 7-8 สิงหานะฮะโอ้เดือนไหนไม่รู้เดือนหน้านู่นอะ รับไปเลยครับ skin รถ สีเหลืองนะฮะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็สำหรับโทเค็นนะฮะโทเค็นเรายังเก็บ ได้ตลอดนะครับทุกคนนะครับ ก็หลังจากเที่ยงคืนไปตีหนึ่งตีสองเราก็สามารถเก็บได้นะครับทุกคนนะเพราะว่า ตีสี่นะฮะกิจกรรมจะรีช่วงตีสี่ทุกวันนะครับทุกผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถเก็บได้ตลอดเลยนะครับ วันละ10โทเค็นนะ แต่ว่าผมไม่ได้นะครับผู้ชมนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม ที่มาในวันนี้นั่นก็คือ นะลืมแล้วเห็นไหม ไหน ชุดแฟชั่นสุดจี๊ดนะฮะ ประมาณนี้เลย